ท่านศรีสมรครับ หลังจากท่านศรีสมรและท่านอำนาจวิลาวัลย์นะครับ เตรียมนะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันศรีสมรรัศมีฤกษ์เศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีพรรคประชาธิปัตย์ดิฉันได้สงวนคำแปรยติไว้ ในกระทรวงคมนาคมมาตรา สิบสอง นะคะ ไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระทรวงคมนาคมมีความสำคัญในการเดินเดินทางสัญจรขนส่งสินค้าและการเดินทางท่องเที่ยวซึ่งเป็นเป้าหมาย การหารายได้ให้กับประเทศไทยนะคะดังนั้นการจัดสรรงบประมาณในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางต้องคำนึงถึงเส้นทางที่เป็นยุทธศาสตร์และเส้นทางที่คมนาคมที่สำคัญสำคัญดิฉันจำเป็นต้องปรับลดงบประมาณ เพราะเห็นว่าการจัดสรรงบประมาณของกระทรวงคมนาคมทั้งกรมทางหลวงชนบททั้งกรมทางหลวงแผ่นดินนะคะ หลายเส้นทางยังไม่เหมาะสมและก็ไม่เป็นธรรมไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะคะอย่างเช่นดิฉันอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเมืองเศรษฐกิจชายแดนเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นจังหวัดหน้าด่านเปิดประตูสู่ทวายที่รัฐบาลได้มั่นหมายมั่นหมายมั่นปั้นมือนะคะที่จะ ทำการค้าการลงทุนเป็นขนาดใหญ่เป็นเป้าหมายของคนบางคนที่จะยึดทวายโปรเจกต์มาเป็นของตนเองแต่ท่านประธานคะ ท่านไปดูสิคะขณะนี้ ถนนหนทางไปสู่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นสภาพอย่างไร การการจราจรติดขัดคับคั่งขนาดไหนตามที่ดิฉันได้ตรวจสอบ โครงการของกระทรวงคมนาคมในปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นถนนสี่เลนการพัฒนาเส้นทางสู่พื้นที่ท่องเที่ยวหรือเส้นทางในจังหวัดกาญจนบุรีมีน้อยมากค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ที่ผ่านมานะคะก็คือเงินกู้สองล้านล้านที่ได้ผ่านวาระแรกไปแล้วก็ไม่มีนะคะไม่มีถนนในกาญจนบุรีเลยทั้งที่ได้สร้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนานถึงห้าสิบปีนะคะชาวจังหวัดกาญจนบุรีไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณมาพัฒนาในจังหวัดกาญจากกาญจนบุรีเช่นกัน มิหนำซ้ำนะคะชาวจังหวัดกาญจนบุรี ก็ต้องเสียที่ดินของตนเองไป ไม่น้อยกว่าสามเอ่อ หนึ่งพันสามร้อย รายนะคะที่รัฐบาลได้จัดสรรงบ เพียงเวนคืนที่ดินเท่านั้นนะคะเพราะว่า แล้วก็ไม่ได้ให้คำตอบกับพี่น้องประชาชนว่าโครงการมอเตอร์เวย์ บางใหญ่กาญจนบุรีจะได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะที่ตามดิฉันได้ดูทางเว็บไซต์นะคะ จะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งนานมากนะคะ ดิฉันก็เลย ได้มาทวงถามให้กับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็อยากจะถามนะคะที่ทางคณะกรรมาธิการว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสองสามจากอำเภอเมืองกาญจนบุรีไปถึงอำเภอสังขละบุรีนะคะเมื่อไหร่จะขยายเป็นถนนสี่เลนนะคะเพราะว่าถนนเส้นนี้มีแค่สี่เมตรหกเมตรเท่านั้นนะคะบางบางช่วงนะคะ ดิฉันก็เลยอยากจะถามนะคะ ทางคณะกรรมาธิการว่า ได้สอบถามไปยังรัฐบาลบ้างหรือไม่นะคะว่าจังหวัดกาญจนบุรี รัฐบาลได้จัดลำดับความสำคัญในการพัฒนาใน ลำดับที่เท่าไหร่นะคะภายในทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะหรือว่า เป็นลำดับสุดท้ายของประเทศนะคะ เมื่อไหร่จะได้รับการพัฒนาเทียบเท่ากับจังหวัดใกล้เคียงคะอย่างเช่น จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดราชบุรีเขาพัฒนาไปมากมายนะคะทุกเส้นทางที่ เข้าทุ่งนายังเป็นถนนสี่แปดเลนเลยนะคะ แล้ว จังหวัดกาญจนบุรีไปกับติดกับจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าตัวดิฉันเองไม่ ไม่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 ว่าอะไรนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีหรือราชบุรีได้รับการพัฒนาเพราะว่าเราต้องการเรียกร้องให้ รัฐบาล ได้การจัดได้จัดสรรงบประมาณให้เท่าเทียมกันเท่านั้นเองนะคะ ดิฉันก็คงไม่ไม่ไม่ไปอิจฉาจังหวัดอื่นๆนะคะแต่ว่าอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลเห็นความสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีเช่นเช่นกันนะคะ เพราะว่าจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ ทำรายได้ให้กับประเทศในแต่ละปีก็ไม่น้อยกว่าจังหวัดอื่นๆเช่นกันค่ะ ดิฉันจึงไม่เห็นด้วยนะคะที่ กระทรวงคมนาคมได้จัดสรรงบประมาณของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจึงได้ปรับลดไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้กระทรวงได้จัดสรรงบประมาณลงในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้างค่ะขอขอบพระคุณค่ะ